ขอบคุณเพจผู้แปล แปลไทยโดยเพจแมวเหมียวลองแปลค่ะ เจ้าพบเพียงแค่ว่าอยู่ในเมืองหลวงอย่างนั้นเหรอ รู้เพียงแค่ภายในขอบเขตที่กำหนดนั้นถึงขีดจำกัดของข้าแล้ว ตอนนี้เป็นเขาที่แข็งแกร่ง ส่วนข้าอ่อนแอ หากยังตรวจสอบต่อไปพวกเราจะถูกอีกฝ่ายค้นพบนะขอรับ งั้นก็ช่างเถอะ มีบางเรื่องที่ไม่สามารถฝืนเรียกร้องได้ต้องใช้เวลา คุณหนู คุณชายรองมาแล้วเจ้าค่ะ พี่รอง พี่รองมาได้อย่างไร <laughs> อุ้มขึ้น แม้แต่รองเท้าก็ไม่รู้จักสวมอย่างนั้นแหละ หากเป็นหวัดขึ้นมาจะทำอย่างไรกันล่ะ อืม ถึงอย่างไรเจ้าก็เป็นถึงลูกสาวของจวนท่านแม่ทัพนะ ข้าได้หาสาวรับใช้คนสนิทเพิ่มให้เจ้าอีกสักคนแล้วล่ะ ลี่ฝู เพคะ เป็นเจ้าอีกแล้วลี่ฝู ก่อนหน้านี้ข้าไม่มีเวลาจัดการเจ้า ข้าไม่ได้ไปหาเจ้าเลย แต่เจ้ากลับเข้ามาหาข้าด้วยตัวเอง พี่ลี่ฝูหน้าตางดงามยิ่งนัก ขอบพระคุณคุณหนูที่ชมเจ้าค่ะ อึ๊บ ดึง นี่คุณหนูทำอะไรเดี๋ยวเจ้าค่ะ บ่าวทำอะไรผิดไปหรือเปล่า หรือว่าบ่าวทำให้คุณหนูโมโหหรือเจ้าคะ ข้าก็แค่มองเจ้าแล้วขัดหูขัดตานิดหน่อยเนี่ย เจ้าเข้ามาที่นี่จากที่ใดกัน ข้าเคยเห็นเจ้าที่ตระกูลหลินชัดๆนี่นา คุณชาย คุณหนูโปรดให้ความเป็นธรรมแก่บ่าวด้วย บ่าวเป็นผู้บริสุทธิ์ไม่เกี่ยวข้องกับตระกูลหลินเลยแม้แต่น้อยนะเจ้าคะ เจ้าไม่เคยอยู่เคียงข้างหลินจือจินเหรอ แล้วเหตุใดถึงมีกระเป๋าเงิน ที่มีตระกูลหลินเหน็บไว้ที่เอวได้ล่ะ เอ๊ะ เป็นไปไม่ได้ ข้าถอดออกแล้วแท้ๆนี่นะ คนที่อยู่ข้างนอกเข้ามานี่ นำตัวนางไปตรวจสอบอย่างละเอียดซะ จิ๋วซือ เป็นพี่รองที่ไม่ดีเอง คิดไม่ถึงเลยว่าพี่กลับส่งคนเลวมาหาเจ้าเช่นนี้ พี่รองจะไปตรวจสอบเดี๋ยวนี้ คนที่ทำร้ายจิ๋วซือพี่จะคืนให้สิบเท่า เห็นได้ชัดว่าเป็นของบ่าว เหตุใดคุณหนูถึงบอกว่าเป็นของนางและเจ้าคะ เรื่องนี้ไม่สำคัญอาเชียน เจ้าสร้างความดีความชอบครั้งใหญ่เลยนะ